ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ บรรยากาศค่ำๆมื้อนี้รถแห่เฮาบ่มีงาน พักแรม <laughs> พักแรมอยู่โดม
รถแห่เฮางานหลาย
<laughs> โอ้ยมาครับมื้อนี้บ่ได้อัปคลิปเลยครับ ฝนตกบ่ได้ไปถ่าย ล้างรถหัวตาแล้ว มาเบิ่งครับมื้อนี้อีพ่อเฮ็ดหยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าน้อครับมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่มครับผม
ครับผม
โอ้ได้หยังกินน้อครับมื้อนี้
ไปบ้านแหได้ปลา
โอ้เต็มหม้อเลยครับนี่
ห้าตัว
พอคือว่า
ครับจานต้อมครับ
สวัสดีครับ
อยู่นำกันสามคนครับ
พอคือวันของแขน
มื้อนี้ บ่ได้กลับบ้านครับ สามคน
แต่ว่าเราปลาขาวอยู่ข้างนี้เลยวะ
<laughs> พี่ผัวก็ได้
ปลาขาวเสียอีก
เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงครับมื้อนี้
ว่าน้ำคว่ำไหม
เออ
เมนูปลาพะนะที่แรกว่าสิต้มเครื่องบ่ครบครับ พี่ผัวเราสิหมกหม้อสู่กินพะนะ โอ้ โดยเชฟแหม่มครับมื้อนี้
อันนี้นั่นไงเครื่องตำไว้แล้ว
โอ้เครื่องครับนี่ครับ โอ้ เครื่องเหนียวกับ ผักสวนครัวครับ นี่ผักสวนครัวอยู่นี่ครับ
ปลอดสารพิษเนี่ย
ข้างหลัง <laughs> ปลอดสารเล่นมาครับ
เอาหนับแบบ
<laughs> สะอาดอย่างดีเลยนะ
ปลอดสารพิษ
อืม แนวไหนว่าครบอยู่พอแล้วก็จัดการโอ้ยได้หมดครับ
คนบ่ให้
<laughs> เห็นรถยางไป
คนว่าหายนั่งก็ดูดีหรอกว่า
สู มันสมว่าบ่นี่
เอาที่ไหนได้เลย
พี่พอแล้วก็แกะเพียงเดียวนะครับมื้อนี้ แกะเพียงเดียวมา
ครับเออเขา
แกเป็นเพลงวันนี้
เป็นเพลงบ่เป็นเพลง
<laughs> มือเอื้อนนี่แบบแน่นก็แผ่นครับแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
โคตรพ่อโคตรแม่กูด่าซะเถอะ เฮ็ดมาให้กูยากครับ
<laughs> เป่าดีๆกับว่าดีกว่า
อืมเป่าดีๆคือบ้านคือเมืองเขาก็บ่เป่าบักสาราตัน
อันนี้เขาห่วงวิชาดีเนาะว่ะขันเป้าขันเป้าจังสิเก็บวิชาจากความกันเนาะ
อืม มันบ่เป็นหูหมู่เฮาดอกมันบ่ได้ยินดอกเว้าพื้นมันดอก เฮ็ดหลายเป่ามาเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดน
สลาตัดสิ
เออ
ผู้ผู้ผู้แกะน้ำกลนเนี่ยดีเด้
เออผู้แก่น้ำกลนน่ะติสิเฮ็ดจั่งใด
ถามเรื่องสุขภาพสักคำ ย่าความนะ
เออ ถามสุขภาพกูบ่ เฮ็ดจั่งใดจั่งมาเฮ็ด เรียนบ้านเรียนเมืองเขาเจ้า
เอาความยังสมใส่หน่อยเลย
นี่เลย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 มันแหม
คนผู้หายให้นั่งก็ดูดีแล้ว
กูแม่ อาบ่นี่มันบาดมือกูเลยว่าตอน
เอา
คือ
เตา
ไม่รู้ว่า
เตาเป็นแตกไหมอ่ะ
อ่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหมกหม้อไหมครับเพราะว่าใส่น้ำเยอะ
นี่หนักไหม
เอา
ออกอีกพอ
เอาน้ำมันบกให้มัน
เออ
ให้เนื้อมันสุกเข้าจังเอาเครื่องใส่
เป็น เป็นอ่อมอ่อมกันเลยว่ะ
พวกความปะ ขอว่าสินักสินักป้นเป็นตัวพอ
เพราะว่าปลาพวกนี้มัน ปลาพวกนี้ มันไอเนื้อเนื้อเนื้อมันจะสุกง่ายนะ
อืมครับ
เนี้ยมัน
เนื้อมันจะสุกง่ายเราก็ต้องให้น้ำเยอะ
โอ้ยตีโคกซะหน่อย
อืม
ๆมันจะได้
<laughs> ขวมกันเลย
เจ้าปลากับขวมมาเทีนึงเหมือน
ครับ อีพอหนึ่งเขาหนึ่งเขาแล้วเฮ็ดกับเขาวครับ สู่ลูกสู่เต้าตัว โอ้ ครับ หมกปลา ฝนมันตกปลามันเบือนครับ
ปืนง่าย
ฝนตกบักแข้งเลยครับหวานแพง โอ้ก่อน
ปลามันเดินครับพี่น้องผม มันเดินมาใส่แหครับ
ไม่โดดสูงเลยว่ะ
ว่าลงทุนหยังจักอย่างนะครับแหกับแหสร้างครับ
ความเนี่ยวะ
มา
ไม่ลงทุนอะไรสักอย่างนะครับ
เห็นได้ยางพักไปพักไป ได้มาเต็มถุง
อย่ารู้ไม่ใช่เป็นน้อยเลยพ่อ
ต้นหอมต้นพริก
ที่พอเราไป
เฮ็ดดีๆใส่พืชในเงาบัดนี้
ย่างไปบ้านใหญ่มามันได้โอ้เครื่องมาหลายได้ฮอดบักม่วง แล้วว่าสิต้มส้ม
ต้มสุกม่วง
ต้มส้มปลาใส่บักม่วง
ใส่เป็นน้อยนะพ่อ
มันผสมหมกม่วงมัน
อย่ามันบ่เข้ากันนะ
เออมะม่วงมันมันไม่ส้ม พี่น้องโอ้ยเครื่องนะครับ
โอ้นะครับ ตรวจขนาดได้ครับ
ปรุงครับ
นี่เดี๋ยวพ่อเครื่องต้มยำ
ต้มต้มต้ม
ฮะ
มีแนวหนึ่งสิบอก
เนี่ย
มึงไปอันเน็ตหยอดม่อนมาพอนะไป
ที่ไหนเนี่ยมัน
เย้
โอ้ยว่ามันลืมหยัง
ได้ไปมันเขาก็บ่รู้จักอยู่
ลืมสมุนไพรไหมพอ
ยังอ่ะ
จ้า
อยู่ใส่อยู่ใส่เดียอยู่ใส่อ่ะอยู่ใส่อ่ะ
อยู่บ้าน <laughs> ว่าสิเด็ดมาฝาก
ไอ้บอลหน้าใครดิ หน้าผมบ่
บอลจังไดบักแห้งโซนมึงเอ้ยบักเบีย
เออตีเบียร์
นอนกันได้
มีที่นอนเนี่ย
เออ
ยังนั่งไม่แมว
นอนนอนพื้นกันได้เหรอ
พอนอนคว่ำควงเลย
ที่พอเตะอยู่สองเที่ยวเหมือนกันนี่
ได้เรื่องประกอบความ
นอนกับบักต้องก่อนมันสีดาก
อี คอยตีเยอะเลยป่ะ คอยมานั่งซื้อเขา
นี่ครับเข้ากันหนึ่งแล้วครับเข้ากันหนึ่ง โอ้ บรรยากาศ
หรือเขาเสียวเครื่องใส่ให้มันน้ำบกเลยจังรับประทาน
ปาน ครับ บรรยากาศ ปานอยู่กระท่อมปลายนา
เออ อัน อันนั้นบ่มีครับพี่น้องอันหยังกันนะผักอีตูมีครับ
ใส่อะไรแทนพอ
ใส่หัวกะเพรา
<laughs>
ว่าถ้ามันบ่เข้า เพราะว่าเครื่องมันบ่ครบพี่น้องผม
ครับ
เอาใส่ เอาใส่กะเพราไปเลย
อืม ดับคาวนะครับ ครับ ยอดพริกยอดนี่ใส่หมดครับ
เข้า เดี๋ยวพอไปเก็บอัน โดนอยู่บ่
อะไรครับพ่อ
คอนเทนต์โดนอยู่บ่
ใกล้ครบแล้วนี่
เดี๋ยว กำลังฟดโอเคมันฟดปลาสุกแล้วก็เอาเครื่องใส่กัน
ครับ ครับผม
พ่อน้ำ
ไปเก็บยังไง
เก็บใบม่อน
อืมมีอยู่ติต้นมอนอยู่
นี่เด็ ว่าใส่กดทนเนี่ยฝนเล่น
อืม
ไปอยู่บ่ มีไฟอยู่ดิ
มีอยู่ติ
เดี๋ยวมีไฟอยู่ดิพอมีไฟอยู่ มีไฟอยู่
โอ้ยดอกแคคือสิบ่มีนะเออใส่ดอกยอดแคดอกแค ครับบรรยากาศ
อัน พ่อเห็นอันนั้นอยู่ว่าเจียวแต่ว่าบ่เอาเกรงใจเพิ่น
อะไรพ่อ
หน่อไม้ส้ม อยู่บ้านใหญ่
อืม เอาเอามาแกงใส่ก็สิครับนะ
เออแกงใส่ ก็เลยบ่กล้าขอเพิ่นดอกมันอยู่ในปุก
ครับ โอ้กำลังฝดครับ ฝดรั่วๆ
เดี๋ยวพ่อไปเอา ใบมันกัน
ครับผม ครับมีเอิ้นไปให้กำลังใจทีมงานเฮาได้ครับผม มีเอิ้นแสดงอยู่ท่าคันโท รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด รถแห่สาวน้อย ทั้งสองหน่วยเลยครับมีเอิ้นทั้งลำเพลินลำแพนครับไปนำกันครับแห่สถานที่เดียวกันเลย อาจจะเป็นบุญบั้งไฟอำเภอท่าคันโทครับ ไปม่วนนำกันได้ครับมื้ออื่น อาจจะเริ่มจากบ่ายโมงบ่ายสองบ่เกินนี้ครับประมาณสามชั่วโมงโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับจั่งใดก็ฝากกดติดตาม เบิ่งคลิปให้กำลังใจช่องบ่าวเบียร์เต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official นะครับ เอ้มีหยังก็สิคอยอัปเดต ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ